ถ้าวันนี้คุณตื่นมาแล้วรู้สึกเพลียทั้งที่นอนครบชั่วโมง รู้สึกแน่นท้องง่ายหลังมื้ออาหาร ง่วงช่วงบ่ายแบบต้านไม่อยู่ หรือผลตรวจสุขภาพบอกว่าไขมันในเลือดเริ่มสูงขึ้น ทั้งที่คุณคิดว่าก็กินปกติอยู่ อาจถึงเวลาที่ต้องถามตัวเองจริง ๆ ว่า ตับของฉันกำลังล้นอยู่หรือเปล่า คำว่าตับล้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงตับจะระเบิด แต่หมายถึงภาวะที่ตับต้องทำงานหนักเกินกำลัง ไม่ว่าจะจากน้ำตาล ไขมันทรานส์ แอลกอฮอล์ อาหารแปรรูป หรือแม้แต่ความเครียดสะสมทุกวัน หน้าที่ของตับคือกรองสารพิษ เผาผลาญไขมัน ควบคุมระดับน้ำตาล และสร้างโปรตีนสำคัญให้ร่างกาย แต่เมื่อภาระมากเกินไป ไขมันจะเริ่มสะสมในเซลล์ตับ เกิดภาวะที่เรียกว่าไขมันพอกตับ ซึ่งในระยะแรกแทบไม่มีอาการชัดเจนเลย นี่แหละคือความน่ากลัว เพราะตับเป็นอวัยวะที่เงียบมาก มันจะไม่ร้องขอความช่วยเหลือทันทีเหมือนหัวใจหรือกระเพาะอาหาร หลายคนรู้ตัวอีกที ก็ตอนค่าตับขึ้นในผลเลือด หรืออัลตราซาวด์เจอไขมันสะสมแล้ว สัญญาณเตือนระยะต้นที่คุณอาจกำลังมองข้าม มีตั้งแต่ความเหนื่อยล้าเรื้อรัง สมาธิลดลง ผิวหมองง่าย ท้องอืดหลังอาหารมันหรือหวาน ไปจนถึงน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นบริเวณรอบเอวอย่างช้าๆ โดยเฉพาะถ้าคุณมีพฤติกรรมกินหวานบ่อย ดื่มเครื่องดื่มน้ำตาลสูง หรือข้ามมื้อเช้าแล้วไปหนักตอนกลางคืน ตับของคุณอาจกำลังทำงานแบบโอเวอร์โหลดทุกวัน อีกจุดที่หลายคนไม่รู้คือ มื้อเช้าเป็นจุดตั้งต้นของระบบเผาผลาญทั้งวัน ถ้าคุณเริ่มวันด้วยน้ำตาลสูง แป้งขัดสี หรือเครื่องดื่มหวานจัด ตับจะถูกบังคับให้จัดการกับกลูโคสส่วนเกินทันที ส่วนที่ใช้ไม่หมดจะถูกเปลี่ยนเป็นไขมัน และบางส่วนก็สะสมกลับมาที่ตับเอง วงจรนี้ถ้าเกิดซ้ำๆทุกเช้า ไขมันพอกตับจะค่อยๆเพิ่มขึ้นแบบที่คุณไม่รู้ตัว ลองถามตัวเองง่ายๆ สาม ข้อ หนึ่ง คุณง่วงและโหยของหวานบ่อยช่วงสายหรือบ่ายหรือไม่ สอง คุณมีรอบเอวเพิ่มขึ้น แม้น้ำหนักรวมอาจไม่เปลี่ยนมาก สาม คุณเคยมีผลตรวจบอกว่าไขมันในเลือดสูง หรือค่าตับเริ่มผิดปกติ ถ้ามีมากกว่าหนึ่งข้อ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าตับของคุณกำลังล้นอยู่ และต้องการการฟื้นตัวอย่างจริงจัง ข่าวดีคือ ตับเป็นอวัยวะที่ฟื้นตัวได้ดีมาก หากคุณให้โอกาสมัน โดยเฉพาะผ่านการปรับอาหารตั้งแต่มื้อเช้า เพราะมื้อแรกของวันคือสวิตช์สำคัญที่กำหนดว่าตับจะต้องรับภาระเพิ่ม หรือได้เริ่มกระบวนการซ่อมแซมตัวเอง ต่อไปเราจะคุยกันแบบตรงไปตรงมา ถึงอาหารเช้า สาม อย่างที่หลายคนคิดว่าดีต่อสุขภาพ แต่จริงๆ แล้วอาจเป็นยาพิษเคลือบน้ำตาลสำหรับตับของคุณโดยไม่รู้ตัว ถ้าตับของคุณกำลังล้นจากภาระน้ำตาลและไขมันสะสม สิ่งที่ต้องมองให้ลึกกว่าปริมาณแคลอรี่ คือ รูปแบบของพลังงานที่คุณใส่เข้าไป โดยเฉพาะในมื้อเช้า เพราะมันคือจุดสตาร์ทของระบบเผาผลาญทั้งวัน ปัญหาไม่ใช่แค่กินเยอะเกินไป แต่คือกินสิ่งที่ทำให้ระดับน้ำตาลและอินซูลินพุ่งเร็วเกินไป แล้วปล่อยให้ตับต้องรับหน้าที่แปลงส่วนเกินเหล่านั้นเป็นไขมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า เรามาเจาะลึก สาม อย่างที่หลายคนยังเข้าใจผิด อย่างแรก ซีเรียล กราโนล่า และอาหารเช้าธัญพืชสำเร็จรูป ภาพลักษณ์ดูคลีน มีไฟเบอร์ มีคำว่า whole grain มีรูปธัญพืชเต็มกล่อง แต่ในเชิงอุตสาหกรรมอาหาร ผลิตภัณฑ์จำนวนมากผ่านกระบวนการบด อัด ขึ้นรูป และเติมน้ำตาลหรือไซรัปเพื่อให้รสชาติดีขึ้น แม้บางยี่ห้อจะไม่ได้หวานจัด แต่ปริมาณคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวก็ยังสูงอยู่ดี เมื่อกินพร้อมนมไขมันต่ำซึ่งมีแลคโตส น้ำตาลรวมในชามเดียวอาจเทียบเท่าเครื่องดื่มหวานหนึ่งแก้ว กลไกที่เกิดขึ้นคือ ระดับกลูโคสในเลือดพุ่งเร็ว อินซูลินหลั่งสูง ร่างกายใช้ไม่หมด ส่วนเกินถูกส่งเข้าสู่ตับ กระบวนการที่เรียกว่า De novo lipogenesis จะเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินให้กลายเป็นกรดไขมัน และสะสมเป็นไตรกลีเซอไรด์ในเซลล์ตับ ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆ ทุกเช้า ไขมันพอกตับจะค่อยๆ เพิ่มขึ้น โดยที่น้ำหนักตัวอาจยังไม่ขึ้นชัดเจนด้วยซ้ำ อย่างที่ สอง น้ำผลไม้คั้นสด สมูทตี้สุขภาพ และเครื่องดื่มผลไม้ปั่น หลายคนคิดว่าเลือกผลไม้แท้ย่อมดีกว่าน้ำอัดลม ซึ่งในแง่หนึ่งก็จริง แต่ต้องดูรูปแบบการกินด้วย เมื่อคุณดื่มน้ำผลไม้หนึ่งแก้ว เทียบเท่ากับผลไม้หลายผลในเวลาไม่กี่นาที ปริมาณฟรุกโตสที่เข้าสู่ตับจะสูงมาก ฟรุกโตสแตกต่างจากกลูโคสตรงที่ไม่กระตุ้นอินซูลินโดยตรง แต่จะถูกส่งไปเผาผลาญที่ตับเกือบทั้งหมด หากมากเกินความต้องการ ตับจะเปลี่ยนฟรุกโตสส่วนเกินเป็นกรดไขมันได้ง่าย ยิ่งเป็นสมูทตี้ที่เติมน้ำผึ้ง น้ำเชื่อม หรือนมปรุงแต่งรสหวาน แม้จะติดป้ายว่าไม่มีน้ำตาลทรายขาว แต่ภาระรวมของน้ำตาลก็ยังสูงอยู่ดี หลายคนเริ่มวันด้วยสมูทตี้แก้วใหญ่ คิดว่ากำลังดีท็อกซ์ แต่จริงๆ แล้วอาจกำลังเพิ่มวัตถุดิบให้ตับสร้างไขมันเพิ่ม อย่างที่ สาม ขนมปังขาว เบเกอรี่ และแซนด์วิชไส้หวาน แป้งขัดสีมีดัชนีน้ำตาลสูง ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดขึ้นเร็วและตกเร็ว วงจรนี้ทำให้คุณหิวเร็วขึ้น โหยของหวานมากขึ้น และกินจุบจิบทั้งวัน เมื่ออินซูลินสูงบ่อยๆ ภาวะดื้อต่ออินซูลินจะค่อยๆ ก่อตัว ซึ่งเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญของไขมันพอกตับ และกลุ่มอาการเมตาบอลิก ยิ่งถ้าเป็นครัวซอง โดนัท หรือขนมอบที่มีทั้งแป้งขัดสี น้ำตาล และไขมันคุณภาพต่ำรวมกัน นี่คือสูตรเร่งกระบวนการสะสมไขมันในตับแบบเงียบๆ หลายคนกินคู่กาแฟใส่น้ำตาลหรือนมข้นหวาน เท่ากับเพิ่มโหลดน้ำตาลเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง สิ่งที่ทั้งสามอย่างมีเหมือนกันคือทำให้พลังงานเข้าสู่ร่างกายเร็วเกินไป โดยไม่มีไฟเบอร์หรือโปรตีนเพียงพอช่วยชะลอการดูดซึม ตับจึงต้องทำหน้าที่จัดการส่วนเกินแทบจะทันที และถ้าวันนี้เป็นแบบนี้ พรุ่งนี้ก็เหมือนเดิม เดือนหนึ่งก็เหมือนเดิม ปีหนึ่งก็เหมือนเดิม ภาระจะสะสมจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง ลองทบทวนมื้อเช้าของคุณในสัปดาห์ที่ผ่านมา คุณเริ่มวันด้วยอะไรเป็นส่วนใหญ่ อาหารที่ทำให้คุณอิ่มนาน คุมระดับน้ำตาลได้ดี หรืออาหารที่ทำให้สดชื่นแค่ชั่วคราวแล้วง่วงช่วงสาย เป้าหมายของตอนนี้ไม่ใช่ทำให้คุณกลัวอาหารบางชนิด แต่เพื่อให้เห็นภาพชัดว่า อะไรคือสิ่งที่ดูดีภายนอก แต่สร้างภาระให้ตับภายใน เพราะเมื่อรู้จุดอ่อนแล้ว เราจะสามารถปรับได้อย่างมีเหตุผล ต่อไปเราจะเข้าสู่ช่วงไฮไลท์ของซีรีส์นี้ นั่นคือ ห้า สุดยอดอาหารเช้าที่ช่วยฟื้นฟูตับจริงในเชิงกลไก ช่วยลดภาระน้ำตาล เพิ่มไฟเบอร์และไขมันดี และสนับสนุนการเผาผลาญไขมันสะสมอย่างเป็นระบบ โดยไม่ต้องพึ่งสูตรลัดหรืออาหารเสริมราคาแพง
มาถึงช่วงไฮไลท์ของซีรีส์นี้แล้ว หลังจากที่เราเห็นแล้วว่าอาหารเช้าบางอย่างกำลังเพิ่มภาระให้ตับแบบไม่รู้ตัว คำถามสำคัญคือ แล้วควรกินอะไรแทนเพื่อให้ตับได้พัก ได้ซ่อมแซม และค่อยๆ ลดไขมันสะสมลงจริง หลักคิดง่ายๆ คือ มื้อเช้าที่ดีต่อตับต้องมี สาม อย่าง หนึ่ง. โปรตีนคุณภาพดีเพื่อคุมระดับน้ำตาล และช่วยซ่อมแซมเซลล์ สอง. ไขมันดีเพื่อสนับสนุนการเผาผลาญไขมัน สาม. ไฟเบอร์สูง เพื่อชะลอการดูดซึมน้ำตาล และช่วยขับของเสียผ่านลำไส้ ต่อไปนี้คือ ห้า ตัวเลือกที่ทำได้จริง ไม่ซับซ้อน และใช้วัตถุดิบหาง่าย อย่างแรก ไข่บวกผักหลากสี ไข่เป็นแหล่งโปรตีนสมบูรณ์ มีโคลีนซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขนส่งไขมันออกจากตับ หากร่างกายขาดโคลีน ไขมันจะสะสมในตับได้ง่าย การกินไข่คู่กับผัก เช่น ผักโขม บรอกโคลี มะเขือเทศ หรือเห็ด จะเพิ่มไฟเบอร์และสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดการอักเสบระดับเซลล์ รูปแบบง่ายที่สุดคือ ไข่ต้ม หนึ่งถึงสอง ฟอง กับผัดผักน้ำมันมะกอกเล็กน้อย หรือทำออมเล็ตใส่ผักเต็มจานเดียวจบ อย่างที่ สอง ข้าวโอ๊ตเต็มเมล็ด บวกเมล็ดแฟลกซ์หรือเมล็ดเจีย ข้าวโอ๊ตแบบไม่ผ่านการปรุงแต่งรส มีเบต้ากลูแคนซึ่งเป็นไฟเบอร์ละลายน้ำที่ช่วยลดคอเลสเตอรอลและควบคุมระดับน้ำตาล เลือกแบบไม่เติมน้ำตาล แล้วเติมโปรตีนเข้าไป เช่น ถั่ว อัลมอนด์ หรือโยเกิร์ตรสธรรมชาติ การโรยเมล็ดแฟลกซ์หรือเมล็ดเจีย จะเพิ่มโอเมก้า สาม ซึ่งมีส่วนช่วยลดการอักเสบในตับ สิ่งสำคัญคือ อย่าเติมน้ำผึ้งหรือน้ำเชื่อมเยอะ เพราะจะย้อนกลับไปเพิ่มภาระน้ำตาลเหมือนเดิม อย่างที่ สาม โยเกิร์ตกรีกไม่หวาน บวกถั่ว และผลไม้ทั้งผลในปริมาณพอดี โยเกิร์ตกรีกมีโปรตีนสูง และมีโปรไบโอติกส์ช่วยปรับสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ ซึ่งสัมพันธ์กับสุขภาพตับโดยตรง เพราะลำไส้และตับเชื่อมต่อกันผ่านระบบที่เรียกว่า Gut Liver Axis เมื่อจุลินทรีย์ดี สมดุลการอักเสบจะดีขึ้น เลือกผลไม้แบบทั้งผล เช่น เบอร์รี่ หรือแอปเปิลครึ่งผล เพื่อให้ได้ไฟเบอร์ ไม่ใช่น้ำผลไม้คั้น อย่างที่ สี่ อะโวคาโดบวกโปรตีนคุณภาพ อะโวคาโดมีไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน และลดการสะสมไขมันในตับได้เมื่อกินแทนไขมันไม่ดี ลองทำเป็นอะโวคาโดบดทาบนขนมปังโฮลเกรนแท้ๆ แล้วเพิ่มไข่ต้มหรือปลาแซลมอนย่างเล็กน้อย จะได้ทั้งโปรตีนและไขมันดีในมื้อเดียว จุดสำคัญคือดูปริมาณให้เหมาะสม ไม่ต้องทั้งลูกทุกวัน แค่ครึ่งลูกก็เพียงพอ อย่างที่ ห้า ถั่วเปลือกแหนงและธัญพืชไม่ขัดสีในปริมาณพอเหมาะ อัลมอนด์ วอลนัท หรือเม็ดมะม่วงหิมพานต์แบบไม่เค็ม ให้ไขมันดีและแมกนีเซียม ซึ่งมีบทบาทในกระบวนการเผาผลาญพลังงานของตับ กินคู่กับคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่น ข้าวกล้องหรือควินัวในปริมาณพอเหมาะ จะช่วยให้ระดับน้ำตาลนิ่งและอิ่มนาน สิ่งที่อาหารทั้ง ห้า กลุ่มนี้มีเหมือนกันคือทำให้ระดับน้ำตาลขึ้นช้า ไม่พุ่งเร็ว ลดการกระตุ้นอินซูลินเกินจำเป็น และให้สารอาหารที่สนับสนุนการซ่อมแซมเซลล์ตับโดยตรง เมื่อกินแบบนี้ต่อเนื่อง สี่ถึงแปด สัปดาห์ หลายคนจะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลง เช่น ความอ่อนเพลียลดลง รอบเอวลดลง และค่าการตรวจบางอย่างดีขึ้น ประเด็นสำคัญไม่ใช่สูตรตายตัว แต่คือโครงสร้างของมื้อเช้า ถ้าคุณจัดจานให้มีโปรตีนพอ ไขมันดีพอ และไฟเบอร์สูง คุณกำลังเปลี่ยนมื้อเช้าจากตัวทำร้าย มาเป็นเครื่องมือฟื้นฟูตับ
ถ้าให้สรุปกลไกฟื้นฟูตับแบบเข้าใจง่ายที่สุด มันไม่ได้เริ่มจากการดีท็อกซ์แรงๆ หรือการงดอาหารสุดโต่ง แต่มันเริ่มจากการปรับสมดุลสองสิ่งนี้ให้ถูกต้องทุกวัน นั่นคือไขมันดีและไฟเบอร์ หลายคนยังกลัวคำว่าไขมัน และคิดว่าไขมันคือสาเหตุของไขมันพอกตับ แต่ในความเป็นจริง สิ่งที่ทำให้ตับสะสมไขมันมากขึ้น มักไม่ใช่ไขมันดีจากธรรมชาติ หากแต่เป็นน้ำตาลส่วนเกินและแป้งขัดสีที่ร่างกายแปลงเป็นไขมันเอง ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่า ไขมันพอกตับส่วนหนึ่งเกิดจากกระบวนการที่เรียกว่า de novo lipogenesis หรือการที่ตับเปลี่ยนน้ำตาลส่วนเกินให้กลายเป็นไขมัน เมื่อระดับอินซูลินสูงบ่อยๆ จากการกินหวานหรือแป้งขัดสี ร่างกายจะถูกกระตุ้นให้สะสมพลังงานในรูปไขมัน และตับคือหนึ่งในที่เก็บนั้น คำถามคือ แล้วไขมันดีช่วยอย่างไร ไขมันไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยว เช่น ที่พบในอะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่วเปลือกแข็ง มีบทบาทในการเพิ่มความไวต่ออินซูลิน เมื่อเซลล์ตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดจะเสถียรขึ้น อินซูลินไม่พุ่งสูงบ่อยๆ วงจรการสะสมไขมันที่ตับก็จะลดลงตามไปด้วย นอกจากนี้ ไขมันดีช่วยให้คุณอิ่มนาน ลดความอยากน้ำตาลระหว่างวัน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญมาก เพราะการกินจุบจิบหรือของหวานบ่อยๆ คือแรงกระตุ้นหลักของการสะสมไขมันในตับ แล้วไฟเบอร์ล่ะสำคัญอย่างไร ไฟเบอร์โดยเฉพาะไฟเบอร์ละลายน้ำ เช่นเบต้ากลูแคนในข้าวโอ๊ต หรือเพคตินในผลไม้บางชนิด ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ทำให้ระดับกลูโคสค่อยๆขึ้น ไม่พุ่งเร็ว เมื่อระดับน้ำตาลนิ่ง อินซูลินก็ไม่ต้องหลั่งมาก ตับจึงไม่ถูกบังคับให้แปลงน้ำตาลส่วนเกินเป็นไขมันตลอดเวลา ไฟเบอร์ยังช่วยจับกรดน้ำดีในลำไส้ และกระตุ้นให้ร่างกายดึงคอเลสเตอรอลจากเลือดมาสร้างน้ำดีใหม่ ส่งผลให้ระดับไขมันในเลือดดีขึ้น ซึ่งสัมพันธ์โดยตรงกับสุขภาพตับ อีกประเด็นที่มักถูกมองข้ามคือ ความสัมพันธ์ระหว่างลำไส้กับตับ หรือ gut liver axis เมื่อคุณกินไฟเบอร์เพียงพอ จุลินทรีย์ดีในลำไส้จะสร้างกรดไขมันสายสั้น เช่นบิวทิเรต ซึ่งช่วยลดการอักเสบระดับต่ำเรื้อรังในร่างกาย การอักเสบที่ลดลงหมายถึงแรงกดดันต่อตับที่ลดลงด้วย ลองนึกภาพง่ายๆ ถ้ามื้อเช้าของคุณมีแต่แป้งขัดสี ไม่มีไขมันดี และแทบไม่มีไฟเบอร์ ระดับน้ำตาลจะพุ่งเร็ว ตับทำงานหนัก อินซูลินสูง และความหิวจะกลับมาเร็ว แต่ถ้าคุณเปลี่ยนเป็นจานที่มีโปรตีน ไขมันดีและไฟเบอร์ครบ ระดับพลังงานจะนิ่ง อิ่มนาน และลดโอกาสที่ร่างกายจะสะสมไขมันเพิ่ม ตัวอย่างเช่น ข้าวโอ๊ตไม่หวานใส่เมล็ดแฟลกซ์และถั่ว หรือไข่กับอะโวคาโดและผักใบเขียว นี่คือการใช้ไขมันดีและไฟเบอร์ เป็นเครื่องมือจัดการระบบเผาผลาญ ไม่ใช่แค่การนับแคลอรี่ สิ่งสำคัญคือความสม่ำเสมอ ไขมันดีและไฟเบอร์ไม่ได้รีดไขมันพอกตับในวันเดียว แต่มันค่อยๆ เปลี่ยนสภาพแวดล้อมภายในร่างกาย ลดอินซูลิน ลดการอักเสบ และสนับสนุนการดึงไขมันสะสมมาใช้เป็นพลังงาน
หลังจากที่เราพูดถึงอาหารเช้าและพลังของไขมันดีกับไฟเบอร์ไปแล้ว คราวนี้มาถึงอีกหนึ่งตัวช่วยสำคัญที่หลายคนมองข้าม นั่นก็คือน้ำตอนเช้า น้ำไม่ได้ช่วยแค่ดับกระหาย แต่เป็นเครื่องมือสำคัญที่ทำให้ตับเริ่มทำงานได้เต็มประสิทธิภาพตั้งแต่ตื่นนอน ลองคิดง่ายๆ ระหว่างที่เรานอน ตับและไตทำงานต่อเนื่องเพื่อฟื้นฟูร่างกายและขับของเสีย แต่ร่างกายของเราก็อยู่ในภาวะขาดน้ำเล็กน้อย การดื่มน้ำเพียงพอช่วยให้กระบวนการขับสารพิษ และเผาผลาญไขมันสะสมในตับทำงานได้เร็วขึ้น นี่คือ สาม เทคนิคดื่มน้ำตอนเช้าที่หมอแนะนำ หนึ่ง เริ่มวันด้วยน้ำอุณหภูมิห้อง หนึ่งถึงสอง แก้วทันทีหลังตื่น การดื่มน้ำทันทีหลังตื่น ช่วยเติมน้ำที่สูญเสียไประหว่างนอน และกระตุ้นระบบย่อยอาหารและการไหลเวียนเลือดให้ทำงานได้ดีขึ้น การดื่มน้ำช้าๆ ช่วยให้ร่างกายปรับตัว และเริ่มกระบวนการฟื้นฟูตับได้ตั้งแต่เช้า สอง เติมมะนาวบางๆ หรือสมุนไพรเพื่อช่วยกระตุ้นตับ น้ำมะนาวหรือสมุนไพรอ่อนๆ เช่น ขิง สะระแหน่ ช่วยกระตุ้นการสร้างน้ำดีและระบบย่อยไขมัน ทำให้ตับสามารถขับสารพิษและไขมันสะสมได้ง่ายขึ้น แต่ต้องระวังอย่าเติมน้ำตาล เพราะจะย้อนกลับไปเพิ่มภาระให้ตับ สาม จัดเวลาให้ดื่มน้ำต่อเนื่องจนถึงมื้อเช้า ไม่ควรดื่มน้ำเยอะในครั้งเดียว แต่ให้ค่อยๆจิบน้ำเรื่อยๆ ตั้งแต่ตื่นจนถึงมื้อเช้า การทำแบบนี้ช่วยให้ร่างกายชุ่มชื้นอย่างต่อเนื่อง ลดการอักเสบเรื้อรังในร่างกาย และสนับสนุนระบบเผาผลาญให้ตับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เทคนิคเสริมเพื่อให้การดื่มน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้น ตั้งแก้วน้ำไว้ข้างเตียง เพื่อให้เห็นและดื่มทันทีหลังตื่น หากอยากได้รสชาติให้ใส่มะนาวบางๆ หรือสมุนไพรอ่อนๆ ไม่ต้องหวาน เลี่ยงการดื่มน้ำปริมาณมากก่อนมื้อเช้าเกินไป เพราะอาจทำให้ท้องแน่นและรบกวนการย่อย การดื่มน้ำตอนเช้าแบบมีเทคนิค ไม่ได้เป็นแค่กิจวัตรเพื่อสุขภาพ แต่ช่วยให้ตับเริ่มกระบวนการล้างพิษเร็วขึ้นสองเท่า ช่วยลดความอ่อนเพลียในช่วงเช้า ทำให้ร่างกายพร้อมรับอาหารเช้าแบบฟื้นฟูตับได้เต็มประสิทธิภาพ ยิ่งถ้าผสมกับการเลือกอาหารเช้าที่เหมาะสม เช่น ข้าวโอ๊ต ไข่ ถั่ว หรืออะโวคาโด ร่างกายจะได้รับการสนับสนุนแบบครบวงจร ทั้งโปรตีน ไขมันดี ไฟเบอร์ และน้ำ ซึ่งช่วยลดภาระไขมันพอกตับ ควบคู่กับการขับสารพิษอย่างเป็นระบบ
ต่อไปสุดท้ายของซีรีส์ เราจะสรุปโรดแมปการกินเพื่อตับสะอาด ยั่งยืน และชะลอวัยให้เห็นภาพรวมทั้งหมด เพื่อให้คุณสามารถปรับมื้อเช้าและกิจวัตรประจำวันได้ง่ายและยั่งยืน พร้อมกับแนวทางที่ใช้ได้จริงทุกวัน
หลังจากที่เราเดินทางมาผ่านทั้ง ห้า ตอน สัญญาณเตือนตับล้น อาหารเช้าผิดวิธี ห้า สุดยอดอาหารเช้า พลังไขมันดีกับไฟเบอร์ และเทคนิคดื่มน้ำตอนเช้า ถึงเวลาสรุปภาพรวมและวางโรดแมปให้ชัดเจนว่า เราจะดูแลตับให้สะอาด แข็งแรง และชะลอวัยอย่างยั่งยืนได้อย่างไร หนึ่ง เริ่มจากมื้อเช้า พื้นฐานสำคัญที่สุด เลือกอาหารเช้าที่มีโปรตีนคุณภาพดี ไขมันดี และไฟเบอร์สูง ตัวอย่างเช่น ไข่บวกผักหลากสี ข้าวโอ๊ตบวกเมล็ดแฟลกซ์ โยเกิร์ตกรีก บวกถั่ว บวกผลไม้ทั้งผล ลดอาหารเช้าที่เป็นน้ำตาลสูง แป้งขัดสี และอาหารแปรรูป เพราะสิ่งเหล่านี้กระตุ้นการสะสมไขมันในตับทันที สอง ไขมันดีและไฟเบอร์ ตัวช่วยหลักของระบบเผาผลาญ ไขมันดีเช่น อะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่วเปลือกแข็ง ช่วยเพิ่มความไวต่ออินซูลิน ลดการสะสมไขมันในตับ ไฟเบอร์ เช่น ข้าวโอ๊ต ผลไม้ ถั่ว ช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาล และลดการอักเสบในร่างกาย การรวมสองสิ่งนี้ในมื้อเช้าและมื้อหลักอื่นๆ ทำให้ตับฟื้นฟูและลดไขมันสะสมได้ต่อเนื่อง สาม น้ำตอนเช้า เริ่มวันด้วยการล้างพิษ ดื่มน้ำ หนึ่งถึงสอง แก้วหลังตื่นทันที และจิบน้ำต่อเนื่องจนถึงมื้อเช้า เติมมะนาวเล็กน้อย หรือสมุนไพรอ่อนๆ เพื่อกระตุ้นการทำงานของตับ น้ำช่วยให้กระบวนการฟื้นฟูตับและขับสารพิษทำงานได้เร็วขึ้น ลดความอ่อนเพลีย และทำให้ระบบเผาผลาญทำงานดีขึ้น สี่ ปรับพฤติกรรมอื่นร่วมด้วย นอนให้เพียงพอและตรงเวลา การนอนสนับสนุนการฟื้นฟูเซลล์ตับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอเพื่อช่วยระบบเผาผลาญและลดไขมันสะสม หลีกเลี่ยงแอลกอฮอล์และน้ำตาลเกินจำเป็น ลดภาระตับและการอักเสบ ห้า เช็คและติดตามผลอย่างต่อเนื่อง สังเกตอาการเช่น ความอ่อนเพลีย รอบเอว หรือค่าตับจากตรวจสุขภาพ ปรับอาหารและพฤติกรรมตามความเหมาะสม เพราะร่างกายแต่ละคนตอบสนองต่างกัน
สรุปภาพรวม มื้อเช้าเป็นหัวใจสำคัญของการฟื้นฟูตับ ไขมันดีและไฟเบอร์ คือเครื่องมือหลักที่ช่วยรีดไขมันสะสม น้ำตอนเช้าและพฤติกรรมสุขภาพอื่น ๆ จะช่วยสนับสนุนการฟื้นฟูอย่างยั่งยืน การติดตามผลและปรับตัวคือกุญแจของความยั่งยืน และนี่ก็คือ Roadmap การกินเพื่อตับสะอาด ยั่งยืน และชะลอวัยที่คุณสามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่เช้า เริ่มจากมื้อเช้าแบบฟื้นฟูตับ จับคู่ไขมันดีและไฟเบอร์ ดื่มน้ำอย่างมีเทคนิค ปรับพฤติกรรมเล็กน้อย และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง แค่นี้ก็ช่วยให้ตับแข็งแรง ลดความเสี่ยงโรค และช่วยชะลอวัยไปพร้อมกัน ขอบคุณที่ติดตามซีรีส์นี้ครับ หากคุณชอบเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัว เพื่อให้ทุกคนมีตับแข็งแรงและสุขภาพดีไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในซีรีส์ถัดไปครับ